เกลี้ยงเกลี้ยงจริงๆเกลี้ยงถึงขนาดที่ว่าคือควัก <laughs> ควักเลยเว้ยทุกคนก็แบบถือว่าเป็นประสบการณ์ที่แบบแกหัวโล่ง สวัสดีค่ะทุกคนแพรแพรซิลค่ะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยแพรจะไปเลเซอร์ขนน้องนะคะ เลเซอร์ขนบิกินี่เอาแบบเกลี้ยง ที่ Apex นะ เป็นครั้งแรกที่จะทำแอบเสียวๆเหมือนกันเพราะไปอ่านรีวิวมาว่าแบบก็มีความเจ็บปวดอยู่ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเล่าประสบการณ์
มาถึง Apex แล้ว เนี่ยค่ะ Apex สาขารามอินทรา
อันนี้นะคะผ่านไปประมาณเกือบ1เดือนนะคะทุกคนหลังจากที่แพรไปทำมาแพรไม่ได้แบบว่าไปทำมาเสร็จแล้วมาคุยเลยนะคือรอแบบให้ดูมีขนขึ้นรอต่างๆนานาก่อนแล้วค่อยมาคุยกันเดี๋ยวแพรมาเล่าสถานการณ์ก่อนละกันเพราะว่าตอนวันที่แพรไปเนี่ยแพรก็ไม่ค่อยกล้าถ่ายเหมือนกันนะคือ1คือเกรงใจลูกค้าท่านอื่น2ก็คือเกรงใจพนักงานแล้วก็ มันเป็นการแบบเป็นเรื่องของแบบที่ลับๆอะไรอย่างงี้เนาะ <laughs> มันก็เลยแบบบางอย่างบางจุดหรือบางอาการอะไรอย่างเงี้ยมันถ่ายมาให้เห็นละเอียดไม่ได้แพรเคยแบบว่าแค่ถอนขนจากใช้เครื่องอะ แกมันเจ็บมากเว้ยมันแบบโอ้โหจะตายเอาคือแบบไม่ไอ้นี่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเลเซอร์อย่างเงี้ยก็เลย save ตัวเองใช้ยาชาดีกว่าเพราะว่าพี่พนักงานเขาก็แนะนำว่า ถ้าเราใช้ยาชาเนี่ยเราจะรู้สึกสบายตัวมากกว่าใช้คำว่าสบายตัวโกนขนของเราเกลี้ยงเกลาคือเราไม่ต้องทำอะไรไปเองเลยนะคะก็คือไปทั้งอย่างนั้นแหละเดี๋ยวพี่พนักงานเขาจะเป็นคนจัดการให้เราหมดก็คือโกนแบบเกลี้ยงเกลี้ยงเกลี้ยงเลยจะเป็นพี่พนักงาน1คนนะคะที่จะคอยทำกรรมวิธีให้เรา
Whole bikini.
นี่ก็คือแปะยาชาได้ทำการแรปแบบนี้ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมง แต่ของแพรน่าจะ 1 ชั่วโมง เพราะว่าพี่เขาบอกว่าขนหนาจ้ะ ขนเส้นหนาเส้นดำ เนี่ย <laughs> นอนเล่นมือถือชิวๆไป เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึงว่ายังไง
ซึ่ง เขินมากคือเขินแบบหน้าแดงคือแพ้เขินจริงๆ เป็นความรู้สึกที่แบบแม่งเหมือนมีความรัก <laughs> ตรงเนี้ยชาหน้าแดงเป็นลูกตำลึงรู้ตัวเลยว่าคือเขินมากหน้าแดงมากแต่ว่าพี่พนักงานเขาก็จะแบบไม่ได้แสดงกิริยาอะไรให้เราเขินเพิ่มนะเราก็เขินของเราเองว่ามันเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของเรานะที่แบบว่าแล้วคือพี่เขาแบบควักอะ <laughs> คือทุกคนมันคือการควักคือมันจะมีขนแบบบางทีมันรำไรรำไรตรงนี้เนาะตรงเนื้ออ่อนๆของเราอะหรือไม่มันก็จะแบบขนมันจะมีแอบๆเข้าไปข้างในนะคะแบบเก็บละเอียดมากทุกเม็ดแก ทุกเม็ดก็คือมีการปริ้นออกมาควักข้างในแล้วแบบว่าบางทีโกนไปเนี่ยขนเรากระเด็นเข้าไปข้างในถูกไหมมันก็จะไม่ต้องมีกระเด็นเข้าไปบ้างพี่เขาก็คือใช้ทิชชู่ควักเช็ดเช็ดเช็ด แต่เขาไม่ได้ทำแรงนะแต่มันคือการควักควักเราแบบรู้สึกแบบ มาถึงจุดที่ต้องให้ คนอื่นมาควักแล้วเหรอเนี่ยอะไรเงี้ย โคตรเขินนะไม่เขินได้ไงทุกคนมันไม่ใช่แค่นั้นนะมันคือการ ตอนแรกก็นึกว่าแบบว่าก็แค่แบบว่าโกนๆรอบนอกอะไรเงี้ย <laughs> พี่เขาเห็นแบบเห็นไปยันมดลูกฉันหรือยังวะเราก็ต้องนอนอ้าขาแบบถ่างขาแบบกบเลยก็คือ เผชิญหน้ากันนั่นเองกับพี่พนักงาน <laughs> เข้าไปห้องปฏิบัติการนะคะคราวนี้ก็จะเป็น2คนและจะมีพี่คนที่เป็นคนโกนขนให้เราหนึ่งแล้วก็อีกคนหนึ่งก็จะเป็นพี่ที่เขาคอยใช้เครื่องนะคะเป็นคุณหมอหรืออะไรหรือไม่แน่ใจเหมือนกันนะไม่ได้ถามมาตอนนั้นคือตื่นเต้นมากไม่สนใจใดๆแล้วสมองโล่งไปหมดเลยไปก็แพ้ก็แบบไม่รู้ไม่กล้าทำยังไงดีคราวนี้ตอนแรกคนเดียวคราวนี้2คนเลยนะมึง หัวเลเซอร์เป็นเครื่อง YAG นะคะของที่นี่หัวเนี่ยมันก็จะเย็นๆอยู่แล้วนะทุกคนแต่ว่าก็ต้องใช้น้ำแข็งประคบซ้ำไปด้วยซึ่งแพรไม่รู้เหมือนกันว่า ระหว่างใช้ยาชากับไม่ใช้ยาชาต่างกันยังไงแต่ว่า ใช้ยาชาก็รู้สึก ถามว่าเจ็บไหมเจ็บคือมันเป็นการเหมือนดีดอะทุกคนดีดแรงมากด้วยอันไหนที่เป็นขนเส้นหนาขนเส้นใหญ่มึง แต่ตอนแรกแพรจินตนาการว่าตรงน้องเคเมราเนี่ยมันจะต้องเจ็บสุดเพราะมันเป็นเนื้ออ่อนใช่ไหมไม่ตรงนั้นไม่ค่อยเจ็บขีดตรงๆใช่ไหมเนี่ยสามเหลี่ยมตรงเนี้ยของเราอะ ตรงเนี้ยเจ็บสุดเลยแบบ มีสะดุ้งมันเป็นการประคบน้ำแข็งไปเสร็จแล้วพี่เขาก็จะดีดติ๊ดพยายามพี่เขาจะพยายามเก็บเยอะให้ได้เยอะที่สุดในน้ำแข็งความเย็นหนึ่งช็อตนั้นอะมันทำให้เราสับสนเว้ยเข้าใจแล้วว่าทำไมใช้น้ำแข็งประคบเพราะว่ามันทำให้เรางง ว่าเฮ้ยกูจะเจ็บน้ำแข็งหรือกูจะเจ็บเครื่องดี <laughs> จริงๆเพราะมันเย็นมากมันเย็นจนแบบ ตายหรือยังเส้นประสาทตรงนั้นกูตายหรือยัง ก็แปะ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 ความตอนถี่ๆอ่ะตอนถี่ๆช็อตที่กำลังจะหายเย็นลงเรื่อยๆอ่ะ นั่นแหละจะเริ่มแบบเนี่ยเอ้ยเจ็บว่ะเจ็บนิดนึงแล้วว่ะอะไรเงี้ยทำแบบไม่นานเท่าไหร่นะทุกคนแต่ว่ารู้สึกว่าวินาทีตอนนั้นอะนานจังวะตอนทำเสร็จพี่เขาบอกว่าทำครั้งแรกจริงหรือเปล่าเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยพอแพรไม่มีเสียงสักแอะไม่ใช่อะไรนะคะทุกคนอดทนเก่งแพรว่าแพรแค่เป็นคนอดทนเก่งไม่ใช่ว่าไม่เจ็บมันก็เจ็บแหละแต่ว่ามันถามว่าทนได้ไหมก็ทนได้แต่ถามว่าเกือบทนไม่ได้ไหมใช่ <laughs> ก็เกือบทนไม่ได้ที่ช่วงนี้โควิดมันมีแมสเนาะมันทำให้พี่เขาไม่รู้ความรู้สึกเราไม่รู้สีหน้า <laughs> ไม่รู้อาการเราจริงๆแล้วในหน้ากากนั้นอะแพรแบบ โอ๊ยกัดฟันกัดหน้าแบบเก่งแบบหน้ายู่หมดแล้วทุกคน แต่เขาไม่เห็นเนี่ยก็ปิดแล้วก็มีหน้าม้าอีกเนาะเหลือแค่เนี้ยเหลือแค่นี้ให้พี่เขาเห็นไม่เห็นอาการนั้นจริงๆไม่ไหวอยาก เกือบหลุดร้องมาทีหนึ่งแล้วจึงจะแอะสักทีหนึ่งกรีดให้ลั่นคลินิกเลย <laughs> เพราะมันเป็นความรู้สึกมันทนได้ก็จริงแต่มันก็อยากจากอะมันอยากจากเพื่อปลดปล่อยเพราะว่าตอนนั้นเราเก็บกดแต่ไม่ได้ถึงขนาดแบบจะเป็นจะตายแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าไม่ใช้ยาชาจะขนาดไหนเพราะอันนี้ก็ใช้ยาชาซึ่งแต่พอกลับบ้านมา research ดูหลายคนที่เคยไปทำมาก็บอกว่าใช้ยาชากับไม่ใช้ไม่ต่างกันมีเลือดซิบเหมือนกันมีแบบว่าเจ็บปวดเหมือนกันใครก็ไปเดินห้างต่อนะคะทุกคนมันสามารถที่จะใช้ชีวิตปกติได้ไม่ได้แบบโอ้จะเป็นจะตายก็คือปกติแต่มันจะรู้สึกแบบแสบๆแบบระบม feel แบบเผาๆเผาๆมากกว่าแบบว่าเดินไปแล้วรู้สึกเผาๆ <laughs> ความแบบ ทุกคนเคยระบมอะไรมันแล้วมันร้อนเผาๆไหมอย่างนั้นแหละแต่ว่ามันจะเป็นอยู่แค่ประมาณแบบ1 ถึง 2 ชั่วโมงสักพักนึงมันก็จะหายไปแต่ว่าหลังทำมาเนี่ยน้องเราจะสีมันจะแบบอมๆม่วงๆนิดนึง มันจะสีเปลี่ยนอยู่อย่างนั้นอะสักประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็จะดีขึ้นจะกลายเป็นสีปกติ ทำไปเนี่ยขนมันก็ยังมีอยู่นะคือพี่เขาบอกว่าบางเส้นเนี่ยมันจะใช้เวลาอาจจะ1 ถึง 5 วันหรืออาทิตย์หนึ่งมันจะค่อยๆหลุดของมันไปเองนะคะแต่ที่แน่ๆเลยคือขึ้นช้ามากนะตอนนี้ เกือบจะ1 เดือนแล้วที่ทำขึ้นมานิดเดียวทำเสร็จอ่ะมันจะมีบางเส้นที่แบบเท่านี้แล้วก็ตอนนี้ก็คือแค่เท่านี้1 เดือนแพรโกนเองหรือว่าไปแบบไปทำเล่นที่แบบรีวิวที่ให้เพื่อนๆดูกันอะ1 วันขึ้น2 วันดก <laughs> จริงมันขึ้นเร็วมากขึ้นเร็วจนแบบ แต่ตอนนี้คือ1 เดือนทุกคนมันไม่ขึ้นมันขึ้นช้ามากๆแล้วคือจาก 100% ที่ขนแพรแบบพึบพับตอนนี้นะพูดได้เลยว่ามันเหลือแค่30บางจุดบางเส้นอะหายไปเลยหายไปแบบไม่มีเลยมันจะมีแค่บางเส้นที่ยังเหลืออยู่แล้วก็ยังพยายามจะยาวบ้างนิดหน่อยแต่ว่าก็ไม่ยาวสบายตัวเวอร์มันไม่มีมันไม่ร่วงเต็มบ้านทุกคนแล้วก็แบบเวลาเรามีประจำเดือนอะมันไม่แบบไม่แฉะไม่อึดอัดอะแล้วมันโอเคมันโอเคมากๆเลยอะความแข็งหรืออะไรก็เท่าเดิมคงเดิมมันก็ไม่ได้แบบว่าอ่อนยวบลงเพราะแพรทำไปแค่ครั้งเดียวเนาะมันไม่ได้แข็งขึ้นถ้าเป็นโกนอะมันจะแข็งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่องของทำกี่ครั้งเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลนะแล้วแต่ขนของแต่ละคนผ่านอะไรมาบ้างขนเส้นหนาไหมเส้นใหญ่ไหมแพรติดใจแล้วแพรรู้สึกว่ามัน work มากเลยมันแบบ happy ว่ะดีว่ะพอมันไม่มีอะรีวิวมาเนี่ยทุกคนจะเชียร์ YAG นะเพราะว่าเขาบอกว่า YAG เนี่ยมันจะแรงกว่าแล้วก็ดีกว่าแบบ ความแรงเหมือนเทคโนโลยีมันจะใหม่กว่า IPL อะไรเงี้ย IPL อาจจะต้องทำหลายครั้งหน่อยหรือบางทีอะทำไปสักพักแล้วเดี๋ยวมันก็จะเกิดขึ้นใหม่อีกมันก็จะมาอีกแต่ว่า YAG อะมันจะแบบ สยบอยู่มากกว่านะคะ ก็ดูตามงบประมาณนะคะ ทุกคนแบบเลเซอร์ขนน้องแบบครั้งแรกจริงๆใจจริงอ่ะอยากไปทำเองด้วยลึกๆ แต่ก็อยากแบบว่าไปทำแล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆฟังด้วยเป็นคลิปวิดีโออะไรอย่างเงี้ยนะคะ work work ทุกคนแบบ work แบบเลิศมากใครมีงบประมาณอ่ะแบบแนะนำเลยจริงๆ จะได้แบบว่าแก้ให้ถูกจุดนะ ไม่ต้องไปคอยแบบกำจัดด้วยวิธีอื่นให้มันแบบว่าปวดประสาทอ่ะเพราะว่ามันจะไม่มีวันจากไป ถ้าเราแบบว่าทำวิธีอื่น ก็ยังอยู่มันก็ยังอยู่ก็จะน่าจะเป็นวิธีสุดท้ายแล้วก็วิธีเดียวที่เหลืออยู่อาจจะแบบว่าใช้งบประมาณนิดนึงก็แนะนำจริง ๆนะคะ ใครมีคำถามอะไรอยากถาม แล้วแพรพอจะตอบได้แต่แพรจะตอบก็ทิ้งไว้ข้างล่างได้นะคะสำหรับวันนี้แพรก็ไปก่อนอย่าลืม subscribe แล้วก็ติดตามแฟนเพจ pearsilkstyle ด้วยนะบาย